อย่างแรกต้องถามก่อนเลยได้ดูไหมคะ อี พี ล่าสุด
ดูครับผม
ความรู้สึกตอนที่ <laughs> เราจะต้องกลับบ้านนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นผมก็ค่อนข้างคิดอยู่แล้วครับว่าน่าจะเป็น
หรอ
ไม่ผมก็น่าจะเป็นพี่กายเพราะว่าตอนนั้นพี่กายมีหลุดตอนช่วงแรกนิดนึง
อืม
อ่าในรอบที่แล้ว
ครับ
ค่ะแล้วทำไมถึงคิดว่าต้องเป็นตัวเองด้วยล่ะ
ใช่ครับ ก็ผมรู้สึกว่า วันนั้นผม ไม่สุดด้วย
อืม
อืม
รู้สึกว่ามันได้กว่านี้อีกแต่ว่าแค่แบบเรา
อืม
save เยอะเกินไปอย่างเงี้ย
อืม
มันทำให้ตอนก็เลยพลาดไปหน่อยนึงครับ
อืม กดดันไหมฮะอยู่บนสถานการณ์ตอนนั้นอ่ะ
อืม
กดดันด้วยครับ คือตอนซ้อมก็ซ้อมกับแบบพวกพี่ๆเนาะ
ใช่
ครับ แต่ว่าพอมาถึง
มันคู่ต่อสู้จริง
สถานการณ์จริงต้องใช่แบบว่าโหตอนนั้นผมเจอไอเอก็รู้สึกแบบอืม คำว่าขยะเลยเหรอเนี่ยแบบอืม
เอ
โอ้โห
อ อยากถามเหมือนกันว่าเอ่อสิ่งที่ตัวเองคาดหวังจาก Ice Age หรือหรือคาดเดาว่าเขาจะนำมาพูดกับสิ่งที่เกิดจริงๆมันแตกต่างกันไหมคะ
เอ่อค่อนข้างเป็นไปในทางที่ผมคิดนะครับ
อืม
อืม
ครับก็คิดอยู่แล้วว่าเขาต้องมาลูกเล่นแนวประมาณนี้แหละเอาเพลงหุบปากเนี่ยเอามาแบบมาใช้ลูกเล่นหน่อยหนึ่ง
ครับ อืม
ครับก็
ก็จะเป็นเพราะว่า RayBheem เองก็จะเป็นหน้าใหม่ที่มาแจ้งเกิดในรายการนี้อาจจะไม่มีข้อมูลอะไรก่อนหน้านี้คือการเอาเพลงหุบปากมาเล่นในในช่วง
ใช่
diss ก็น่าจะเป็น
ครับ
เรื่องเดียวนะที่เราน่าจะดักได้ประมาณหนึ่ง
ใช่ครับแต่ว่าที่แน่ๆคือผมไม่คิดว่า ไอ เอส เอ จะมาขนาดนี้ <laughs> คือ
อ่า อืม
คือดุดันใช่ไหม
รอบก่อน ใช่ครับรอบนี้เขาแบบ Diss Battle นี่คือขึ้นมาจริงๆคือรอบก่อนหน้านี้แบบผมรู้สึกว่าเอ้ยก็
อืม
ครับ
ก็โอเคนะแต่รอบนี้เนี่ยอืม
ก็ต้องรอยังเราได้คุยกับเขาไหมหลังจากที่ตกตกรอบมาแล้วจบเกมกันแล้ว
ได้คุยครับก็ได้คุยกันใช่ครับ
ก็คุยกันความสัมพันธ์ปกติดี
ครับผมปกติดี
ไม่ไม่
<laughs>
ก็
ทะเลาะกันใช่ไหม
ไม่มีปัญหาอะไรกันครับผมไม่มีปัญหาอะไรกัน
นั่นแหละฮะ นี่นี่นี่คือสิ่งที่เราย้ำกันตลอดใน อี พี ที่แล้วนะว่าแรปเปอร์พอ Diss Battle มันเป็นเกมนะฮะแล้วก็
อืม
ใช่ครับ
จบเกมก็ respect กันยังคุยกันเหมือนเดิมแหละเพราะว่า
อืม
ใช่
ผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยเพิ่งมาเจอกันที่นี่แล้วก็เป็นเพื่อนกันหลังจากแข่งกันนี่แหละใช่ไหม
อืม
ครับผมแล้วพี่ๆในทีม Trap Trap เป็นยังไงบ้างครับพี่ฟิกซ์ยังกู
โอ้พี่ทั้งสองคนดูแลดีมากๆเลยครับ
อืม
อืม
ครับ
ต้องบอกว่าปฏิกิริยาของยังกูในวันนั้นน่ะคือเขาดูหนักใจมากจริงๆกับการตัดสินใจของเขาคือแบบเราไม่เคยเห็นเขาในแบบนั้นเลยอ่ะ
อืมอืมอืม เหมือนเขาจะร้องไห้ด้วยนะ
เออเหมือนเขาร้องไห้ด้วยส่วนตัวทำให้เรารู้สึกยังไงบ้างอ่ะพอเราเห็นพี่เขาแบบหนักใจขนาดนั้น
เขาใช่ครับ ก็ผมก็รู้สึกเสียใจครับ
อืม
เสียเสียใจมากๆด้วยที่แบบ เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทีมแพ้ครับคือถ้าไม่แพ้ผมก็คง
อืม
อืม
ยังไม่ออกแล้วก็ รอรอลุ้นรอบหน้าต่อไปอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ใช่
แล้วพี่พีทกับพี่ฟิกซ์มีการได้พูดอะไรกับเราหลังหลังเวทีไหมคะเรื่องแบบผลงานที่เกิดขึ้น
พูดครับก็ อย่างที่ผมบอกเลยครับก็คือ เหมือนกับเรายังไม่สุดยังยังไม่ถึงแบบจุดที่เขาตั้งไว้เหมือนเหมือนเขาตั้งตั้งโกไว้แหละว่าเออเราต้องได้ประมาณนี้นะแต่ว่าสุดท้ายออกมาแล้วมันไม่ได้ตามที่คาดหวังเนี่ยครับ
อืมอืม ครับ อืม
อืม
ก็
แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ค่ะแล้ววันนี้แน่นอน RayBheem ก็มาพร้อมกับเพลงด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเพลงกันเนาะอยากคุยด้วยนิดนึง
ครับ
เมื่อกี้เราแอบถามไปถึงความรู้สึกตอน face to face ไปแล้ว แต่พอนี้สงสัยอย่างหนึ่งรอบที่เขาเลือกเข้าทีมอะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นอะ คิดไหมว่าเราจะถูกเลือก
จริงๆตอนแรกก็ไม่คิดครับ
จริงเหรอ
ตอนแรกสุดอะผมหวังมากเลยว่าเขาให้เลือกแต่ว่า
อืม
ตอนหลังผมก็ไม่คิดแล้วว่าเขาจะเลือกเพราะว่ามัน ตอนที่ผมถูกเลือกผมถูกเลือกเป็นคนสุดท้ายของทีมครับคนที่สี่
อืม
อืม
ใช่ผมก็ตอนนั้นนะผมใจไปอยู่ที่ตะตุ่มแล้ว
เออหมดหวังแล้ว
รู้สึกว่าใช่หมดหวังแบบตอนตอนแรกอะผมผมว่าอยากอยู่ทีม Trap Trap แหละเป็นตัวแรก
อืม
อยู่แล้วด้วยอืม
ใช่ครับเป็นเป็นโกแรกของผมแต่ว่าจังหวะสุดท้ายตอนนั้นอะผมคิดแล้วว่าเอออยู่ทีมไหนก็ได้วะ
ใครก็ได้
อ่า
ใช่ใครก็ได้ครับผมแต่ว่าผมดีใจมากๆเลยที่พี่ฟิกกับพี่ยังโกเลือกผมเข้าทีมครับ
เนาะ แล้วตอนเขาแบบเรียกเราตอนนั้นความรู้สึกเป็นไงคะพอเขาแบบว่าขอเชิญ
โอ้ผม ตื่นเต้นมากๆครับ
อืม
คือเราจะเห็นฟิกซ์กับยังกูจะ
ดีใจมาก
shout out ถึง RayBheem มาตั้งแต่รอบ Ring of Fire แล้วนะ
ครับ
อืม
ที่แบบว่าได้แรปแล้วแบบเขา จับจ้องมากอะว่าพลังการกระแทกเสียงอะไรเงี้ยนะฮะก็ยินดีด้วยที่ได้ร่วม
ครับ ครับ
Trap Trap แล้วหวังว่าจะมีเพลงกับพวก
ครับขอบคุณมากครับ
ใช่
เขานะฮะรอฟังเลยนะฮะ
ใช่
ครับ
แล้วถือว่าเป็นศิลปินแจ้งเกิดอีกคนหนึ่งนะสำหรับรายการ
เนาะในรายการปี
Show Me the Money นะคะที่เรา
นี้เลย
จะได้
New Face
เป็น New Face นะต่อจากนี้
New Face จัด
คิดว่าจะจะทำอะไรต่อบ้างคะมี plan บ้างไหม
ก็ตอนนี้ก็ผมเป็น เอ็ม ซี อยู่ครับแล้วก็อยาก ผมอยากทำเพลงออกมาผ่านช่องก็ฝากได้ที่ตามช่องของผมเลย Raybheem Official ครับ
อืม
อ่า
RayBheem Official นะ
ครับผม
ไปติดตามกันนะฮะเรบีมนะครับ
คะ ก็ ใช่แล้วแล้วก็อยากถามอีกนิดนึงว่าในฐานะศิลปินหน้าใหม่พอได้เข้ามาอยู่ในรายการแบบนี้สิ่งที่ได้แบบสิ่งที่ได้กลับบ้านมาด้วยอะนอกจากประสบการณ์แล้วมีอะไรบ้างที่รู้สึกว่าได้จากเวทีนี้
ก็จริงๆผมได้หลายอย่างเลยครับได้ทั้งเพื่อนฝูงได้ทั้ง connection ครับผมรู้สึกว่าการมาร่วม อะไรเราเราเหมือนก้าวไปอยู่อีกจุดหนึ่งของชีวิต
อืม
อืม
เราได้ไปเจออะไรใหม่ๆได้ไปเจอผู้คนเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมันมีแต่เรื่องดีครับผมที่เข้ามา
อืม
ครับผม
เนาะ
ครับรู้สึก
เหมือนเหมือนก้าวเข้ามาอยู่ในวงการแรปเลยก็ว่าได้ไหม
ใช่ครับ
ประมาณนั้นเลยเนาะ
เป็นสิ่งที่ผมอยากทำอยู่แล้วด้วยแต่ครับผมก็ดีใจ
นะฮะ ชื่นใจครับเห็นคนที่มาแล้วก็เรียกว่าชีวิตมีเรียกว่ามีจุดที่เปลี่ยนไปตามสโลแกนของรายการปีนี้ Change นะฮะ
ใช่
Show Me the Money ซีซั่นสองนะครับอ่ะ หอมปากหอมคอนะฮะแล้วก็ช่วงท้ายเนี่ย ก็เดี๋ยว RayBheem จะมาจัดรามแน่นอนวันนี้เตรียมมากี่ชุดเนี่ย
ครับผม ผมเตรียมมาสองเพลงเลยก็คือ
สองเพลงเลยเหรอ
เห็นมีคนหนึ่งมีมีคนมาขอเพลงหุบปากเยอะมากเลยครับ
ครับ
ตั้งแต่รอบเรียลไฟมีคน
อืม
อ่า
ชอบก็เดี๋ยวผมจะมาแรปโชว์นี้แล้วก็ เออผมอยากจะโชว์รอบของ Battle ระหว่างผมกับ ซี เอ็น ด้วย เพราะว่า
อ่า
อืม
รู้สึกว่าของ ซี เอ็น เนี่ยมันยังมันยังขาดไปนิดนึงผมจะมาเติมเต็มให้เขาเองครับผม
อ่
เอาละ
รอบนี้
า
โอ้โหนะครับ
เยี่ยมนะคะ
ครับ
พร้อมแล้วไหม
พร้อมแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนไปโชว์ให้ฝากผลงานนิดนึงแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวเรา อ่า
ช่องทางนอกจากเมื่อกี้บอกไปแล้วเอ่อ Raybeam Official
ครับ YouTube Raybheem Official
อืม
ครับ
Facebook Instagram อะไรไปติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
Facebook เอ่อผมใช้ชื่อพีมเรืองพีรกุลครับ ชื่อจริงผมแล้วก็เอ่อหรือ search Raybheem ก็ได้ครับ แล้วก็
อืม
Instagram ผม ray dot raybeam ครับ
อ่า
อ่า Ray Raybheem นะฮะ
ใช่ครับ
เยี่ยม
ไป follow กันไว้นะครับเอาละฮะตอนนี้เป็นเวลาของ Raybheem แล้วเรามาฟังเขาแรปกันสดๆตรงนี้ในรายการ Punch Break ของเราเลยครับ
เอ้ย บอกให้มึงหุบปากไอ้พวกที่มึงพูดไม่เคยคิดเดี๋ยวมึงโดนพวกกูตบ ปากหน้ามึงไม่ได้กันกระสุนพวกมึงก็ควรจะหยุดกลางลับหลังมึงก็สึกทำเป็นเก่งกูเลยเตือนให้มึงอยู่ ห่างบอกให้มึงอยู่ ห่างบอกให้มึงหุบบอกให้มึงหุบอ่ะเอาเรื่องกูไปพูดกันสนุกพูดกันสนุกพวกมึงสนุกอ่ะแล้วเมื่อไหร่ที่พวกมึงจะหยุดพวกมึงจะหยุดอ่ะอยู่ไม่เป็นสุขอ่ะปะปะปะตุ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 หรือต้องเอาปืนไปจ่อกระบาลมึงอยากได้ไฟที่หน้าอีกจุดอ่ะมึงอย่าพูดมากมันน่ารำคาญกูเก็บมึงเหมือนกับ tax แต่ไม่ต้องผ่านพวกงบประมาณ and I'm keeping all the racks พวกกูเป็น queen บนหมากกระดาน All I do is spit the fact และในวันหนึ่งจะเป็นตำนานเป็นตำนานแล้วกูจะชิงมึงไม่เท่าไหร่กูจะชิงมึงไม่น้องสาวกูจะชิงกูพูดจริงๆ I'm gonna take everything I'm gonna take everything ที่ว่ากูดักเพราะกูไม่ใช่โอบิวันให้มึงเลยกูอนาคินมึงมีหนึ่งล้านให้มึงลองดูกูจะชิงแชมป์ซีซั่นทูกูจะชิง
โอ้
ปัวปัวปัว
ครับ
ดู
เพลงที่สองเป็นเพลงที่ผมกับ ซี เอ็น รอบ Battle นะครับ วันนี้ผมจะมาเติมเต็มตรงนั้นเองครับ
จัดไปฮะ
ยังไงกูว่าจะสู้จะสู้ให้สุดใจเพราะว่าความฝันกูยังรออยู่เบื้องหน้า Bitch you better move กูบอกให้หลบไปถ้าอยากจะขวางกูมันคงเป็นเรื่องยากแล้วก็ไม่ต้องทำทำไมถึงดังไม่เหมือนมันกว่าจะขึ้นสิบห้าล้านกูก็เจ็บมาเหมือนกันควรออกเมื่อรู้สึกนึกคิดทำไมมึงทำให้ลุงก็มึงคงมึงชะโงกนึกนิดในเฮียชีวิตกูไม่ได้สวยไม่ได้ pretty กูทำได้สองมือสองตีนเท่าที่ไม่ล้มลุกคลุกคลานอยู่ในแบงคอกสิ่งที่ชื่อว่าความสามารถ so we bring me the money จะปากกัดตีนถีบก็ต้องไปต่อพวกกูไม่ใช่ไอ้ลูกหมาที่มันใจฟอและกูไม่สนคำใครที่มันเคยบอกมีแต่ bullshit แต่กูไม่คิดที่จะฟังหรอกเอาจริงแล้วมึงจะต่างอะไรกับกูบอกว่าอยากจะเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างงี้แต่ทำไมมึงสึกไม่ทำได้แค่พูดแล้วก็ชี้เอาแต่คิดว่ามึงเจ๋งมึงก็เจ๋งมึงก็เจ๋งมึงก็เจ๋งคิดดีแต่พูดไงอย่าคิดดีแต่พูดดิแล้วลุกขึ้นมาสู้ต่อฝ่าสมรภูมิไปถึงเส้นชัยอุปสรรคที่มีถึงมันจะยากกูจะสเกิร์ไปใครจะขวางทางก็เข้ามาถ้ามึงข้องใจไอ้ กูไม่คุยกับคนไม่เริ่มแล้วมึงไม่ต้องทักมาไม่นานเดี๋ยวมึงก็หายไปกันแบบลับลากูไล่พวกมึงไปนู่นไล่ไปนั่งนับบาร์เพราะว่าพวกมึงดีแต่พวกพวกกูเลยไปรับตาสัตว์มา แล้วมึงก็เลิกอ่อนแอเพราะกูไม่เสวนากับพวกหมาอ่อนแรงมึงไม่ทำอะไรสักอย่างดีแต่บ่นยอมแพ้โทไอ้พวกกระจอกกลับไปนั่งย้อนแย่กูไม่เห็นไอ้สัตว์ยังไอ้สัตว์ยังไม่เห็นมึงทำกูเห็นมึงจ้องกันแต่จะหลับแล้วกูก็อยากจะให้มึงจำแล้วกูก็ยังไม่เห็นไอ้สัตว์แล้วมาแต่ขอแต่คำแนะนำไม่มีหรอกคำแนะนำดีๆมีแค่สิ่งเดียวคือมึงต้องทำยังไม่เห็นไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูยังไม่เห็นมึงทำกูเห็นมึงจ้องกันแต่จะหลับแล้วกูก็อยากจะให้มึงจำแล้วกูก็ยังไม่เห็นไอ้สัตว์แล้วมาขอแต่คำแนะนำไม่มีหรอกคำแนะนำดีๆมีแค่สิ่งเดียวคือมึงต้องทำขอบคุณครับผม
อือหือ
Respect ซี เอ็น ครับ shout out
นี่เหมือนพา ซี เอ็นมาอยู่กับเราตรงนี้
เหนื่อย
โอ้โห
นะฮะพลังนี่พลังสุดๆจริงนะ
ครับ
รวบทั้งสองคนเลยนะทั้งรังตัวเอง
ฮะโอ้ เรบีมเหมือนรวมร่างอะนะฮะ ก็ มาพักก่อนพักก่อนโอ้โห อยากให้ไปทำเพลงด้วยกันนะ ซี เอ็น กับ Raybheem เนี่ยนะฮะ
ครับผม
นะ
บอกพี่โน่หน่อย
รู้สึกวันนี้เหมือนมาได้มาแก้ตัวแทน ซี เอ็น เหมือนกันเนอะ
ครับผมก็มีผิดๆไปบ้างแต่ว่าผม
โหแต่รามเพิ่งได้ฟังอย่างนี้แล้วแบบ
ผมพยายาม
โหดเนอะ
คำเยอะมากเลยอ่ะเออ
ใช่ครับ
ใช่พอฟังตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเออมันมันค่อนข้างเยอะอ่ะดูจำยาก
มันมันยากมันเออเข้าใจเลยว่ามันยากก็เต็มที่แล้วนะฮะอยากเห็นออกมาเป็นดูโอคู่นี้เลยนะ
ใช่ครับ
ซี เอ็น Ray Beam นะครับ
สุดยอด
True เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่ง การันตีโดย เอ็น พี อี อาร์ เอฟ รางวัลระดับโลก สี่ ปีซ้อน